สวัสดีครับ ผมโบนัส ณัฐวัฒน์ครับ รับบทเป็นพี่วอร์มครับ จากเรื่อง iQIYI The Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอครับ ตอน cast ให้เล่นบทพี่วอร์มนี่แหละครับ
อ่าฮะ
ใช่ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ตัวพี่วอร์มแอบ ร้ายนิดนึง
อืม
เออเราเราไม่ได้เป็นคนร้ายไง
อ่าเราเป็นคนดี
เราเป็นคนดีมาก
เออพอเจอบทคนที่เป็นได้กว่าเราเราไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว
<laughs> แต่พอว่าเรารู้ว่าเราได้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 ตัวละครตัวนี้เป็นไงความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ก็ก็ เออจริงๆแล้วความง่ายก็คือมันอายุเท่ากับผมครับส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้รับบทที่มันอายุเท่ากันสักเท่าไหร่
อืม อืม
ไม่เด็กกว่ามากๆที่จะโตไปแล้วเรียนจบไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ได้บทรับบทมหาลัยที่แบบอายุพอกับผมพอดี
อืม
ก็เลยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถ matching อายุได้ง่ายครับแต่ว่าเรื่องของแบบว่าความเกเร
อืม อืม
ความที่แบบว่าคนที่ไม่ดีกระทำอะครับการกระทำของคนที่ไม่ดีเราก็ต้องไปศึกษาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้เขามีความคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าทุกคนเห็นทุกคนก็จะรู้สึกว่าอาจแอบแตกต่างจากตัวผมตอนนี้มากๆด้วยเหมือนกัน ด้วยแบบว่าเรื่องของอารมณ์เรื่องของน้ำเสียง เรื่องของแววตาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตัวของพี่วอมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเออ คิดว่าตัวเอง แบบ โลกหมุนรอบตัวเองอะครับทุกอย่างในความคิดของเขาทุกอย่างในหัวเขามันก็จะแบบว่ายึดตัวเองเป็นหลักเป็นศูนย์กลางอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า จริง ๆ แล้วตัวละครนี้เนี่ยมัน มัน จะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าสมมติว่ามันไม่มีความดราม่าในตอนจบของมัน ว่าคนที่แบบการกระทำแบบนี้เนี่ย ตอนจบมันจะเป็นยังไง สมมุติว่าคนดูเนี่ยคนดู คนดูถ้าสมมติว่าตัวละครที่มันแบบว่าการทำชั่วๆแล้วมันจบดีอ่ะ
อ่า
แล้วคนดูจะดูไปทำไม
เออ
จะได้รับบทเรียนอะไรจากตัวละครนี้ แต่ผมรู้สึกว่าการที่แบบว่าได้ใส่ความดราม่าให้มันเข้าไป ได้ใส่ความเข้าใจของตัวละครเข้าไปว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วที่เราทำไปเนี่ยมันก็แย่มากเลย แบบว่าเราไม่ควรที่จะแบบการกระทำแบบนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนรอติดตามดูนะ มันเป็น เอ็น ซี ที่ที่ดุเดือดมาก เพราะว่า ตัวของพี่วอร์มเนี่ย ไม่ค่อยมีสติในการทำ ตอนตอนที่ตอนที่พี่วอร์มมีฉาก เอ็น ซี เนี่ยเขาไม่ได้มีสติครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันเลยจะเป็นการมันเลยจะเป็นฉาก เอ็น ซี ที่แบบว่าดุเดือดมากจริงๆครับ เดี๋ยวอยากให้ทุกคนรอดู ใช่เป็นเป็น เอ็น ซี บวกกับ combat ด้วย ผมก็แบบว่าพยายามพูดคุยกับพี่เต้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เราสนิทกัน เพื่อให้เราแบบว่าสบายใจต่อกันในการที่แบบว่าเราได้เล่นซีนอะไรแบบนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็คุยกับ พี่มีนอที่เป็น acting coach ด้วย เพราะว่าเขาจะมาเออออกแบบท่าทางออกแบบ blocking ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
เรามีดีไซน์ท่าทางเข้าไปบ้างไหม
มีสิครับ เยอะเลย ใช่
อิมพอไว้เองเลย
เรียบร้อยเต็ม
ไอ้เราพอเรามาดูหน้าหมอเราเขินบ้างไหม
เขินนะ <laughs> แต่ว่าก็ก็ก็อยากรอดูอยู่เหมือนกันว่า edit edit แล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงในท้ายเรื่องผมผมใส่เต็มไปมากเลยครับ ใส่เต็มไปแบบว่าไม่ได้ไม่ได้นึกไว้เลยว่าว่าคนดูจะนึกถึงโบนัสว่าอะไร แต่ผมอยากให้คนดูเข้าใจว่าวอร์มเป็นยังไงครับ ครับก็ขอฝากซีรีส์ iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอด้วยนะครับ ผมโบนัสณัฐวัฒน์เอี่ยมชื่นรับบทเป็นพี่วอร์มครับ สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เร็วๆนี้จะ on air แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมอาตอมปิยวัฒน์นะครับ
สวัสดีครับผมโดม่อนกฤษณ์มงคลนะครับ
ผมมา cast แบบเรื่องนี้แบบเกือบสองปีครับ กว่าจะได้เล่นเรื่องนี้ก็คือแบบว่าตอนแรกแบบ คิดว่าจะไม่ได้แล้ว สรุปเขาทักมาตอนต้นปีที่ผ่านมาครับ ก็ งงงแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจโหแบบรวมไปหมดเลย ก็เลยแบบว่า เออไหนๆก็ได้แล้วเราก็เต็มที่ครับกับเรื่องนี้
ของผมก็ ประมาณประมาณน้องเลยครับใช่ประมาณน้องเลยแล้วก็รู้สึก ก็ทิ้งทิ้งมาช่วงหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะได้แล้วแล้วพอรู้สึกว่าพอได้ปุ๊บก็แบบทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจว่าเป็นแบบครั้งแรกของผมแล้วก็เป็นโอกาสด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ครับนิสัยน้องแบบคล้ายๆผมเลยครับแบบเป็นคนลุยๆเหมือนกันอะไรเงี้ยคุยคุยไปทางเดียวกันเลยก็เลยรู้สึกรู้สึกว่าคลิกกันง่าย
เราชอบแบบ adventure เนาะ
เนาะ
ใช่ครับ ก็เลยแบบคุยกันง่ายครับ
อ่ะมาในในลงลงลึกเรื่องซีรีส์กัน ในเรื่องเรารับบทเป็น
รับบทเป็นบุ๊คครับ
อ่าตัวละครตัวนี้เป็นไงฮะ
ตัวละครตัวนี้เป็นคนที่นิ่งๆครับ แล้วก็ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกแล้วก็มีความแบบกล้าแต่ว่ามีความบอบบางอยู่ในนั้นอ่าแบบว่าเขาต้องชนะแบบว่าเขาแอบแบบชอบมัดอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องชนะความแบบกลัวด้วยแบบการเขาเขาขออีกทีครับ <laughs> เขาไม่กล้าเข้าไปหามัดเพราะว่าเขากลัวผิดหวังเออเขาจะทำยังไงให้แบบกล้าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องนี้
มันมีมากับตัวเองบ้างไหมตัวละครตัวนี้
เหมือนรู้สึกว่าเหมือนเหมือนตัวเองแบบว่าระดับหนึ่งครับ
สักกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
อ่าส่วนไหนที่ตัวละครที่เหมือนเรามากที่สุด
อาจจะเป็นพูดน้อยครับ
อืม
ใช่เป็นคนแบบว่าคิดคิดในหัวแล้วพูดออกมาไม่ทัน
อืม
ใช่ครับก็เลยแบบมีความคล้ายแล้วก็ผมจะเป็นคนที่นิ่งๆอืมก็เลยแบบคล้ายกันไม่เล่นไม่ยากมากครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้บทไม่ต้องมีฉากอะไรที่ต้อง challenge มากสำหรับเรา
มีครับ
มี
เป็น love scene ครับ
อืมครั้งแรก
<laughs> ใช่ครับ love scene ครั้งแรก
อ่ะมาครั้งเราบ้างเดี๋ยวมาเข้ากัน
ครับ
เรารับบทเป็น
เป็นมัดครับผม
อ่ะมัดเป็นไงฮะลูก
มัด character ของมันจะเป็นเป็นคนที่โผงผางครับโผงผางแล้วก็ตรงไปตรงมาครับซื่อๆด้วยเอ่อจะเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกตัวเองไม่อยู่ครับ จะแบบว่า พอเรารู้สึกอะไรแบบไหน เราก็แบบแสดงออกมาเลยด้วยทั้งคำพูดแล้วก็ท่าทางใช่ครับ
มันคล้ายตัวเองไหมมีมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ความเป็นตัวเอง
ผมให้สักแปดสิบละกัน
แปดสิบเลยเหรอ
เท่ากันเลยเหรอ
ใช่แปดสิบพี่คิดว่าแปดสิบเลย
<laughs>
เพราะว่าด้วยความที่เป็นเป็นคนโผงผางด้วยครับ ผมก็เป็นคนที่แบบว่า ลุยลุยผิดทางเหรอ อ๋อต้องทางเนี้ยใช่ครับเป็นคนที่แบบรู้สึกอะไรก็พูดเลยอย่างเงี้ยครับ แบบพอรู้สึกมันออกสีหน้าง่ายด้วยเวลาผมรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
คล้ายคล้ายตัวเองมากเลยนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ใช่
ผมว่าเหมือนนะ
ขายตัวเองมากครับ
แทบจะเอาตัวเองมาเล่นเลยนะ
แต่งตัวเหมือนด้วยพี่
เอาเหรอเต็มตัวเออ
ใช่ครับแต่งตัวเหมือนกันด้วยแนวเดียวกัน
อ่ะจริงๆพอรู้จักเขาบุคลิกเขาเหมือนตัวละครจริงๆไหม
เหมือนเหมือนเลย
เขาชอบพูดว่าโคตรมัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออพูดมัน
โคตรมัดโคตรมัด <laughs> โคตรจะมัดใช่
โคตรจะมัด โคตรจะมัด
อะไรถ้าเรามองกลับไปล่ะเขาแบบมีมีความเหมือนตัวละครบ้างไหมในในมุมของเราอ่ะ
มีครับ เหมือนเขาเหมือนตรงที่เขาแบบเขาเป็นคนพูดเวลาเขาพูดเขาพูดน้อยแต่ว่าเขาพูดแบบว่าฉะฉางเลยอะ
อ่า
รู้เรื่องเลยใช่ครับชัดเจน
อ่าชัดเจน
อาจจะไม่รู้เรื่องบ้างแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
เส้นเรื่องของเราสองคนเป็นยังไงฮะในในเรื่องเส้นเรื่องของเราสองคนเป็นยังไงฮะในเรื่อง
อะไรนะครับ เส้นเรื่องของเราจะเป็นเป็นเพื่อนกับเซนครับ
ใช่ครับทั้งคู่เลย
แล้วก็ไอซ์เป็นเพื่อนกับแบบเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วกับอ่าใช่ครับใช่
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนในมหาลัย
เป็นเพื่อนที่สนิทกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมาเติมเต็มแล้วกันแบบมาช่วยให้แบบความสัมพันธ์ของทั้งสองคนดีขึ้น
อ่า
ใช่ครับ
นอกจากช่วยความสัมพันธ์ของสองคนดีขึ้นแล้วความสัมพันธ์ของคู่เราเป็นไง
เราก็เลยแบบว่าเอาเส้นเส้นนั้นอะเอามาใช้กับเราให้เราใกล้ชิดกัน
ใช่
แบบว่าเหมือนใช้บอกว่าช่วยเพื่อนแต่ว่าจริงๆแล้วเราช่วยตัวเอง
แต่ คู่ผมคิดว่าหนักไปทาง love scene
เออใช่ครับ
love scene เลยครับ
ส่วนมากเราจะแบบว่าไม่ค่อยพูดครับแบบแบบพูดน้อยต่อยเจ็บอะไรเงี้ยครับ
อ่าอาจจะมาทำงานไอ้ใช้วิธีปฏิบัติมากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
อ่ะเมื่อกี้พูดยังไงพูดถึง love scene แล้ว เอ็น ซี เรื่องนี้เป็นไงครับสำหรับคู่เราน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยกันปะที่ได้เล่นเอ็น
ใช่ครับ
ซี
โหย
เป็นไงล่าสุดเป็นไงบ้าง
ไง
ตื่นเต้นครับเอาอย่างแรกเลยคือตื่นเต้นมากแล้วก็แบบคิดว่าตัวเองจะเกร็งแล้วก็แบบทำออกมาได้ไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอได้มานั่งคุยกันก่อนเข้าซีนเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบเออเราสนิทกันแล้วเรามานั่งคุยกันว่าแบบเออตรงนี้ควรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ มีความ เข้าซีนกันได้ดีขึ้นครับ
แล้วก็ไม่เก่งกันด้วย
ประมาณแบบว่าผม ไม่ take ไม่เยอะอะเพราะว่า
เราคุยกันแล้วอะมันแบบ
เออมันแบบมันมันคลิกกันแล้วครับผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าเคมีของเรามันแบบคลิกกัน
มันสนิทมันสนิทใจกันมากๆครับ ใช่ครับ
ในส่วนตัวผม
อืม แต่มีความเขินไหม
เขินนะครับเขินตอนดูมากกว่าครับแบบไปแอบดูหลังมออะไรอย่างเงี้ย
ตอนเล่นไม่เขินเลย
<laughs> ตอนเล่นไม่เขินเลยตอนแรกแบบ จะเอาให้ดีอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออ
อะไรอย่างเราอะ เรา
ของผม
เขินไหม
ก็ตอนดูอะเขิน
ใช่เหรอ
เออแต่แต่แต่ตอนแต่แต่ตอนอยู่ในซีนเนี้ยก็แบบว่า ทั้งคู่ก็ตั้งใจอะครับใช่ครับก็เลยเลยยังไม่มีความเขินเข้ามาเลยคิดว่าต้องทำให้ดีที่ที่สุด ให้มันออกมาดีครับแล้วพอแล้วพอไปนั่งดูหลังมอก็ออกมาดีจริง
แต่บอกเลยว่าแบบคู่พี่จากับพี่เต้ โห โหยอมยอม
ระหว่างคู่นู้นกับคู่คู่ของเขากับคู่ของเราไหนหนักกว่ากัน
อันนี้ต้องแบบไปวัดกันเองแล้วกัน
เออ
ว่าคู่ไหนจะหนักกว่ากันแต่ว่าสำหรับถ้าเป็นเรื่องแบบเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยคู่นั้นก็จะหนักกว่า support กันยังไงเหรอ
ๆให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยครับใช่ ผมแบบเวลาผมทำทำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยน้องก็จะเดินมาบอกว่าพี่ไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกแบบโอเคมากๆเลยแบบรู้สึกอุ่นใจที่น้องแบบมามาปลอบอะไรเงี้ยครับ
ส่วนมากเราจะไม่พูดกันในกองครับเพราะส่วนมากเราจะพูดกันแบบว่าตอนที่แบบเสร็จกองแล้วแล้วแบบกลับบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
relax relax
อ่า
ครับจะได้แบบไม่นั่งมานั่งเครียดในกองเพราะว่าในกองแบบ คนคนด้วยอะไรด้วยครับ
วิธีให้กำลังใจทำยังไงพูดให้เขาเขาเขาคลายคลายกังวล
ผมมาเป็นคนขับรถเขาเป็นคนนั่งผมก็จะแบบโอเคพี่ วันนี้เป็นไงเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าแบบเออเห็นเงียบๆอะไรอย่างงี้แบบบอกได้บอกได้แบบถ้าไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเขาก็เล่ามาให้ฟังอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอกพี่คนเรามันแบบผิดกันได้แล้วแบบถ้าแบบผู้กำกับสั่งให้มาแบบว่าดีแล้วอะไรเงี้ยก็ก็คือดีแหละอะไรเงี้ยก็เชื่อใจผู้กำกับพี่ตีของเรานั่นเองครับ
พอพอเขาให้กำลังใจเราอย่างไร
เวลาผมให้กำลังใจน้องเหรอครับ
เออเรามีบ้างไหมให้กำลังใจน้องมีบ้างไหมเวลาช่วงที่น้องเขาดาวดาว
ผมก็จะ จะเป็น feel แบบ แบบบอกได้อย่าคิดมากห้ามคิดมาก
เออ
ชิวๆมีอะไรบอกพี่บอกได้ทุกเรื่องพี่คุยได้หมดอะไรเงี้ยครับ
เอาจริงนะพี่ม่อนเป็นคนที่โกโก้ฮาฮาผมรู้สึกว่าแบบแค่เขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็ <laughs> เป็นตัวเขาอะผมก็ยิ้มแล้วครับ
เราเราก็โอเคละ
เออผมก็โอเคแล้วผมรู้สึกว่าตลกและขำแล้วอะไรเงี้ยฮิวฮิวใจเราแล้วอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยเนาะ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับ ตั้งใจมาก
อ่ะช่องทางโซเชียลเราสองคนด้วยมา
ๆ ผมเป็น Instagram D O M O N แล้วก็ underscore สามครับ
ของผมก็เป็น ไอ จี เหมือนกันครับ อ่า เค จุด เอ ที เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจาวัชระครับผม
สวัสดีครับ ผมเต้วีรภัทรครับผม
ผมว่าเป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากสำหรับโปรเจกต์นี้ เพราะว่าเหมือนเราได้ร่วมงานกับ D Hub House ครั้งแรกด้วย แล้วก็อย่างที่เรารู้เนาะลายเส้นของ D Hub House จะมีความดราม่าอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราก็ เราก็ไปดูเรื่องเก่าๆของเขาเราก็รู้สึกชอบครับ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่มันท้าทายแล้วเราก็พร้อมที่จะเจอกับมันครับผม
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันอย่างที่จาบอกคือ ผมทั้งเขาเรียกว่าอะไรผมไม่ได้รับงานซีรีส์ที่แบบ เข้มข้นอย่างนี้มานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าการได้มาร่วมงานทั้งทีม D Hub House ทั้งทีม อีกหลาย ๆ ทีม แล้วก็รวมถึงทำงานกับจาก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าเฝ้ารอการเริ่มเปิดกล้องมาก ๆ ครับในช่วงแรก ใช่ครับ
ตอนแรกผมไม่ค่อยได้เจอเต้นะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้เจอเต้ดูมันยิ้ม <laughs> ก็ไม่ได้เจอจริงอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าพอพอพอได้มาร่วมงานได้ได้ cast แล้วก็ได้เวิร์กช็อปก็รู้สึกว่าก็รู้สึกดีขึ้นครับว่าแบบเหมือนเราไม่รู้จักเต้มาก่อนก็จะมีความเกร็งอะของเราคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้เวิร์กช็อปปุ๊บได้เข้า character ปุ๊บก็รู้สึกว่ามันก็ flow ครับผม
เต้เป็นไงบ้างกับการ
ใช่ครับ ก็ตอนแรกรู้สึกว่าแบบก็ตื่นเต้นนั่นแหละ แล้วผมก็เลยอาจจะมีการเกรงๆกับเขานิดนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่าโอเคเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็เป็นนักแสดงที่เขาเรียกว่า professional คนหนึ่งเลยอะแล้วพอผมเข้ามาร่วมกับเขาผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราก็ต้องมีความเกรงแบบผมก็รู้สึกว่าผม แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เกรงเขานั่นแหละ ผมก็เลยแบบว่าอาจจะมีการทำตัวแบบว่าแปลกๆขยับร่างกายแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ อ๋อผมรับบทเป็นไอซ์ครับก็ไอซ์ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรผ่านเรื่องราวต่างๆมาค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมครับแล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยแลที่จะเป็นคนเหมือนแบบสู้กับสู้ชีวิตแล้วก็ผ่านโลกมาเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งภายนอกแต่จริงๆแล้วภายในเขาก็ยังเป็นคนที่อ่อนไหวแล้วก็ต้องการใครสักคนมาช่วยแบบดูแลเขาอยู่อะไรเงี้ยครับ
มีความเป็นตัวเองอยู่บ้างไหมละครเรื่องนี้
ก็มีความเป็นตัวเองแล้วก็ไม่เหมือนตัวเองบ้างครับแต่จริงๆก็เป็นสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละกันครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วผมก็มีความอ่อนไหวภายในเหมือนกันเล็ก
รับบทเป็นเซนครับในเรื่องก็เซนก็จะเป็นสไตล์หนุ่มเงียบๆนิ่งๆ ได้รับเป็นประธานมหาลัยเป็นประธานรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีความแบบคิดอะไรอยู่ในหัว แต่ไม่แสดงออกมา หรือว่าพูดอะไรบางอย่างแสดงอะไรออกมา แต่ว่าไม่ตรงกับใจคิดเขาจะมีความคิดที่ซับซ้อนมากอะไรอย่างเงี้ยครับคนอื่นก็จะมองว่าเอ้ยเซนเนี่ยเป็นคู่อริกับไอซ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่คอยจับตาดูไอซ์อยู่ตลอดแค่นั้นเองแหละครับ ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ง่ายนะครับเพราะว่าตัวละครที่ คิดอะไรที่ไม่ตรงกับใจที่ต้องแสดงออกมาทั้งที่หมายถึงว่าตัวละครที่ที่ที่แสดงออกมาแบบว่าค่อนข้างที่จะต่างค่อนข้างที่จะต่างกับว่ากับที่ตัวเองคิดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างยากนิดนึงครับ
การได้รับบทบทไอซ์ในเรื่องนี้รู้สึกว่าเป็น challenge ของผมมากๆเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าแต่ละอย่างเนี่ยพอเราได้ทำงานในมุมมองที่เราโตขึ้น พอแบบอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยหลายๆอย่างก็รู้สึกว่าเป็น challenge แบบไปหมดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ก็ฝากไว้นะครับเรื่องนี้สนุกแน่นอนครับมีครบรสแล้วก็แถมยังมีการย้อนยุคด้วยครับผม
ใช่เลยครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรอติดตามนะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะครับ ที่แอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม ครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เร็วๆนี้ครับผม